ค่ะ โอ้โห วันนี้ถือว่า mission complete เลยนะ เราทำได้ทุกอย่างแทบจะที่อยากจะทำได้เลยค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้เราเล่นแบบ Amazing มาก แล้วก็ มันเหมือนเป็นวันของเราอะค่ะมันแบบคือเราทำอะไรก็ดีไปหมดอะไรเงี้ยก็น่าทึ่งอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องชื่นชมเขาค่ะ เพราะว่า เขามีเกมรุกที่ค่อนข้างหนักทำให้เกมรับเราค่อนข้างยากอะไรค่ะ แต่ว่าเราก็ช่วยกันพยายามเล่นเล่นลูกที่เขาคาดไม่ถึงอะไรค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็ ถือว่าทุกคนช่วยกันได้ดี แล้วก็ภูมิใจในทีมของเรามากๆค่ะ
นี่เป็นการเข้ารอบที่ 2 ครั้งที่ 4 ของทีมไทยเราในศึกชิงแชมป์โลกเลย แล้ววันนี้อย่างที่บิ่มบอกนะว่าเราทำได้ทุกอย่าง เราเห็นบอลเร็ว เกมบล็อกก็ทำดีมากๆนะคะ เกมรุกเราก็เห็นสไตล์ที่หลากหลายมาก เตรียมกันมายังไงบ้างคะสำหรับแผนวันนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าเรากับเขายังไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง เรามีการวางแผนว่าทำยังไงให้เขาปั่นป่วนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ คือเราก็จะพยายาม ตัดเกมรุกของตัวจบสกอร์ของเขาให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าเราก็ทำตามเป้าหมายที่เราวางแผนกันมาได้ดีค่ะ
ยิ่งเล่นยิ่งใจมา และยิ่งวันนี้เนี่ยเชื่อว่านักกีฬาเองได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนๆ แบบกระหึ่มมากเนาะทั่วที่ Indoor Stadium โค้ชบอกเร็วหน่อย โอเคได้ค่ะ อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ บ้างคะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะ ทั้งที่สนามแล้วก็รับชมผ่านทางทอดสดนะคะ ก็เหลืออีกหนึ่งแมตช์ในรอบแรกค่ะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ